สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้าน2ชั้นค่ะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีต มีไฟฟ้าพร้อมกับรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยนะคะทุกท่าน มีความเป็นส่วนตัวค่ะ ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ ที่ดินสวยทำเลดี อยู่ในแหล่งของชุมชน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองด้วยนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะทุกท่าน อยู่ที่ตำบลคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 1 ไร่ 3 งาน 4 ตารางวาค่ะ พื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ราคาแปลงนี้ 4,700,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนค่ะ มีพื้นที่เหลือๆ สามารถทำประโยชน์ใช้สอยหรือปลูกบ้านเพิ่มเติมได้สบาย หรือจะลงเป็นสวนเป็นต้นไม้นะคะ พื้นที่กว้างขวางมากๆค่ะ สนใจแปลงนี้ติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและควรเดินทางเข้าไปรับชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ